การออกแบบระบบควบคุมแขนกลโดยใช้ พี ไอ ดี Controller ในปัจจุบัน พี ไอ ดี Controller เป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในการควบคุมแขนกลที่ใช้ในอุตสาหกรรม หุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ เนื่องจากสามารถเพิ่มความแม่น ต่อมาคือการออกแบบระบบควบคุมแขนกลโดยใช้ พี ไอ ดี Controller อย่างเป็นลำดับขั้นตอน หนึ่ง หลักการของ พี ไอ ดี Controller พี ไอ ดี Controller ประกอบไปด้วย สาม องค์ประกอบหลัก ได้แก่ P Proportional Control ควบคุมตามค่าความคลาดเคลื่อน เพื่อให้ระบบตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว I Integral Control ลดข้อผิดพลาดสะสม ทำให้ระบบสามารถเข้าถึงค่าที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ D Derivative Control ลดการสั่นไหวของระบบ โดยคำนึงถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของความคลาดเคลื่อน สอง การสร้างแบบจำลองของแขนกล การออกแบบระบบควบคุมแขนกลต้องเริ่มจากการสร้างแบบจำลองของระบบ ซึ่งสามารถทำได้โดย สอง วิธีนี้ หนึ่ง การใช้สมการพลศาสตร์ สอง การเก็บข้อมูลจากการทดลองจริง เพื่อสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของระบบ หัวข้อที่ สาม การกำหนดฟังก์ชันถ่ายโอนของระบบ หลังจากได้แบบจำลองของแขนกลแล้ว สามารถนำมาแปลงเป็นฟังก์ชันการถ่ายโอน หรือสมการสถานะ เพื่อนำไปออกแบบ พี ไอ ดี Controller สี่ การออกแบบและปรับค่า พี ไอ ดี มีหลายวิธีในการปรับค่าพารามิเตอร์ของ พี ไอ ดี เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างเหมาะสม ได้แก่ หนึ่ง วิธี Ziegler-Nichols ใช้วิธีการทดลองเพิ่มค่าของ เค พี จนระบบเริ่มสั่น และใช้ค่าความถี่การสั่นเพื่อนำไปคำนวณหาค่า เค ไอ และ เค ดี สอง วิธี Trial and Error ทดลองปรับค่า P ก่อนแล้วค่อยเพิ่ม I และ D จนได้ค่าที่เหมาะสม สาม การใช้ซอฟต์แวร์ช่วยออกแบบ ใช้เครื่องมืออย่าง MATLAB หรือ Simulink เพื่อจำลองและวิเคราะห์พฤติกรรมของระบบ ห้า การนำไปใช้งานจริงกับแขนกล เมื่อตั้งค่า พี ไอ ดี Control แล้ว สามารถนำไปใช้ควบคุมแขนกลได้จริงโดย หนึ่ง ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าควบคุมตำแหน่งของแขนกล สอง ใช้ Encoder หรือเซ็นเซอร์วัดมุมเพื่อตรวจจับตำแหน่งของแขนกล สาม ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ พี แอล ซี เป็นตัวประมวลผลของ พี ไอ ดี Controller การใช้ MATLAB ในการจำลองแขนกล MATLAB เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้ในการสร้างแบบจำลองและการควบคุมหุ่นยนต์ เนื่องจากมีเครื่องมือและฟังก์ชันที่ช่วยในการออกแบบและทดสอบระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น Robotics Toolbox ซึ่งช่วยในการสร้างโมเดลหุ่นยนต์และแขนกลได้อย่างง่ายและสะดวก การสร้างแบบจำลองแขนกลใน MATLAB การใช้ Robot Toolbox ใน MATLAB ช่วยให้ผู้พัฒนาสามารถสร้างแขนกลที่มีหลายข้อต่อได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถกำหนดค่าพารามิเตอร์ของข้อต่อแต่ละข้อต่อได้ เช่น ความยาวของแขน มุม และลักษณะของข้อต่อ และใช้ Serial Link เพื่อเชื่อมต่อข้อต่อเหล่านี้เข้าด้วยกันเป็นแขนกล การใช้ Robot Plot ใน MATLAB ยังช่วยสามารถแสดงการเคลื่อนที่ของแขนกล และทดสอบการตอบสนองของระบบในสภาพแวดล้อมจำลอง ซึ่งช่วยให้เห็นภาพการเคลื่อนที่ของแขนกลได้อย่างชัดเจน การออกแบบ พี ไอ ดี Controller ใน MATLAB การออกแบบ พี ไอ ดี Controller ใน MATLAB เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการควบคุมการเคลื่อนที่ของแขนกล โดยใช้ฟังก์ชันการถ่ายโอน ของระบบแขนกลมาควบคุมตำแหน่งและมุมข้อต่อในระบบ MATLAB สามารถใช้ PyTool เพื่อสร้างค่าพารามิเตอร์ของ พี ไอ ดี ได้อัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้การออกแบบ พี ไอ ดี เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ หลังจากนั้นสามารถใช้ feedback ในการปิดลูปควบคุม และทดสอบผลลัพธ์ด้วย Step Response เพื่อตรวจสอบการตอบสนองของระบบที่ถูกควบคุมโดย พี ไอ ดี
ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่ สาม นะครับ ก็คือการออกแบบและควบคุมระบบแขนกลนะครับ โดยการวิเคราะห์ใน MATLAB ด้วยครับ โดยระบบควบคุมที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันก็จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ พี ไอ ดี Controller กับตัว Space State Space Control นะครับ หรือ แอล คิว อาร์ ครับ อันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสมการของตัวระบบแขนกลนะครับ ก็จะเป็นดังภาพครับ โดยที่ M เนี่ยเราจะกำหนดให้เป็นตัวแมทริกซ์ของมวลครับ ตัว C เนี่ยจะเป็นแมทริกซ์ของ Coriolis ครับ ตัว G จะเป็นแมทริกซ์แรงโน้มถ่วง ส่วนตัวสุดท้ายคือแรงบิดมอเตอร์ที่ส่งให้ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาสร้างแบบจำลอง State Space Model กันครับ เราจะสมมุติว่าระบบแขนกลเนี่ยสามารถประมาณได้ด้วยตัวระบบสมการเชิงเส้นครับ ตามภาพครับ โดย x เนี่ยจะเป็นเวกเตอร์สถานะ เช่นมุมและความเร็วครับ ส่วน u จะเป็น input ครับ ก็คือแรงบิดที่เราใช้ควบคุมกัน ส่วน y เนี่ยจะเป็นตัว output ครับ ก็คือเป็นตำแหน่งของแขนกลนะครับ แล้ว a b c d จะเป็นแมทริกซ์ของระบบครับ ต่อมานะครับ การออกแบบระบบควบคุม พี ไอ ดี และตัว แอล คิว อาร์ เนี่ย เราจะมาพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับ คือ พี ไอ ดี ครับ พี ไอ ดี Controller เนี่ย คำนวณจากสัญญาณควบคุมจากตัวฟังก์ชันนี้ได้เลยครับ โดยต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างของ MATLAB นะครับ ที่เราจะใช้ในการหาผลตอบสนองกันครับ โดยเราจะกำหนดให้มวลเนี่ยเป็น m ครับ และความยาวเป็น L ครับ ใช้สมการเชิงเส้นเพื่อสร้าง State Space Model ครับ แล้วก็สร้าง พี ไอ ดี Controller และเชื่อมต่อกับระบบโดยใช้ Feedback ครับ ใช้ Step เพื่อดูการตอบสนองของระบบ เมื่อให้สัญญาณ Step Input ครับ ต่อมานะครับ อันที่ สอง จะเป็นระบบควบคุม แอล คิว อาร์ ครับ ก็จะเป็นตามฟังก์ชันตามภาพเลยครับ โดย Q จะเป็นแมทริกซ์ของสถานะที่ต้องการให้มีค่าที่ต่ำครับ และ R เป็นแมทริกซ์ที่กำหนดความสำคัญของแรงบิดที่ใช้ควบคุมครับ โดยเราจะกำหนดแมทริกซ์ Q เนี่ยเพื่อให้ความสำคัญกับมุมของแขนกลครับ ส่วนแมทริกซ์ R เนี่ยจะควบคุมแรงบิดที่ใช้เพื่อไม่ให้มากเกินไปครับ การคำนวณค่ากำลังควบคุม K ด้วยตัว ไอ คิว อาร์ ครับ เอ บี คิว อาร์ ต่อมาก็จะเป็นการใช้ step ครับ เพื่อตรวจสอบการตอบสนองของตัวระบบที่ใช้ใน แอล คิว อาร์ ครับ จากการสรุปผลลัพธ์ที่ออกมาทั้งหมดนะครับ เราจะสังเกตได้ สอง กราฟ เป็นกราฟผลตอบสนองของตัว พี ไอ ดี และ แอล คิว อาร์ ครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ พูดถึงเรื่องการตอบสนองก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตจากกราฟดีๆ เราจะสังเกตได้ว่าตัว พี ไอ ดี เนี่ยจะมี overshoot และค่าการแกว่งตัวเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าสู่ค่าคงที่ครับ แต่กลับกันตัว แอล คิว อาร์ เนี่ยจะมีการตอบสนองที่ราบรื่นกว่า โดยจะไม่มี overshoot หรือว่าเกิด overshoot น้อยครับ เวลาที่เข้าสู่ค่าคงที่นะครับ พี ไอ ดี เนี่ยก็จะมีค่าที่นานกว่า เพราะเนื่องจากว่ามีการแกว่งตัวนะครับ ส่วน แอล คิว อาร์ เนี่ยมีการเข้าสู่ค่าคงที่ได้เร็วกว่า เพราะถูกออกแบบให้มีค่าพลังงานที่เหมาะสมครับ ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยจะเป็นความทนทานต่อความไม่แน่นอนของระบบนะครับ พี ไอ ดี เนี่ยต้องปรับค่าให้เหมาะสมกับระบบครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้การทดลองหลายครั้งครับ ถึงจะรู้ ส่วน แอล คิว อาร์ เนี่ยเราสามารถใช้วิธีทางคณิตศาสตร์เพื่อคำนวณค่าควบคุมที่เหมาะสมตามฟังก์ชันวัตถุประสงค์ได้เลยครับ ส่วนการใช้งานนะครับ การใช้งานถ้าเราดูกันทั่วไปการใช้งาน พี ไอ ดี ก็จะใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ เนื่องจากว่าเข้าใจง่ายและใช้งานได้กับระบบที่หลากหลายครับ ส่วน แอล คิว อาร์ เหมาะสำหรับระบบที่สามารถใช้แบบจำลองสถานะได้ และต้องการควบคุมที่ที่มีประสิทธิภาพสูงครับ สรุปก็คือตัว พี ไอ ดี เนี่ยเหมาะกับระบบที่มีความเรียบง่าย และต้องการการควบคุมที่เข้าใจง่ายครับ ส่วนตัว แอล คิว อาร์ เนี่ยให้การควบคุมที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าและลด Overshoot ครับ และการแกว่งของระบบก็จะเกิดน้อยครับ
หัวข้อเรื่อง การเปรียบเทียบตัวควบคุมและการวิเคราะห์ การเปรียบเทียบ พี ไอ ดี และ แอล คิว อาร์ เราสามารถเปรียบเทียบการควบคุม พี ไอ ดี และ แอล คิว อาร์ โดยดูจากค่าต่างๆ เช่น หนึ่ง Overshoot หรือค่าการแกว่งตัวเกินเป้าหมาย สอง Settling Time หรือเวลาที่ระบบเข้าสู่ค่าคงที่ สาม Steady State Error หรือค่าความคลาดเคลื่อนจากค่าที่ต้องการ โดยจากการเขียนโค้ด MATLAB จะเป็นแบบดังด้านล่างนี้นะครับ การวิเคราะห์ผล พี ไอ ดี อาจมี Overshoot มากกว่า แต่สามารถปรับจูนค่า เค พี เค ไอ เค ดี ให้เหมาะสมได้ สอง แอล คิว อาร์ มีความสามารถควบคุมได้ดีขึ้น แต่ต้องเลือก Q และ R ให้เหมาะสม สาม สามารถใช้ Step Info วิเคราะห์ค่าสถิติการตอบสนองได้ โดยสรุปนะครับ เราใช้ พี ไอ ดี Controller และ แอล คิว อาร์ Controller เพื่อควบคุมแขนกล และ พี ไอ ดี ง่ายและใช้กันแพร่หลาย แต่ต้องปรับค่าพารามิเตอร์ให้เหมาะสม สาม แอล คิว อาร์ เป็นการควบคุมที่ใช้การหาค่าความเหมาะสมจากสมการเชิงเส้น สี่ MATLAB นะครับ สามารถใช้วิเคราะห์การตอบสนองของระบบ และการเปรียบเทียบตัวควบคุมได้อย่างละเอียด